สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกันแถลงข่าวเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดตากได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีขบวนการนำพาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าไปทำงานอย่างพื้นที่ชั้นในโดยวิธีลัดเลาะขึ้นป่าเขาจึงได้ประสานกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตระเวนชายแดนช่วยกันสกัดกั้นจนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาดังกล่าวได้ขณะกำลังเดินลัดเลาะแนวเขาบ้านห้วยไม้ห้างหมู่ที่หกตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากการตรวจสอบพบนายเปาเปงไม่มีนามสกุลอายุ สี่สิบสอง ปีสัญชาติเมียนมายอมรับว่าตนเองนั้นเป็นชาวเมียนมาเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรได้ประมาณ ห้า ปีต่อมาตนเองและเพื่อนอีก สาม คนได้ตกลงนัดหมายกันที่จะลักลอบพาชาวเมียนมาอีกจำนวน สี่สิบสี่ คนเดินทางข้ามมายังฝั่งไทยโดยใช้วิธีเดินเท้าลัดเลาะเขาเพื่อพาไปส่งยังจุดนัดพบที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากจะมีกลุ่มขบวนการอีกกลุ่มรอรับอยู่โดยนายเปงยอมรับว่าตนเองและพวกนั้นเป็นคนนำทางจริงได้ค่าจ้างหัวละ สองร้อย บาทส่วนนายซอเลนายพร้อมพวกคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาพามาหลบหนีเข้าเมืองอีก สี่สิบสี่ คนรับว่าได้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยได้จ่ายค่าเดินทางให้กับนายหน้าคนละประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่น บาทเพื่อเข้าไปทำงานในพื้นที่เขตบางแคกรุงเทพมหานครโดยเดินทางข้ามฝั่งทางเรือมายังฝั่งไทยในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็มีนายเป่าเปงกับพวกเป็นคนนำทางเพื่อเดินลัดเลาะป่าเขาจนกระทั่งถูกจับกุมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวผู้ต้องหานำส่งสภ.พะวอเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป